เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู บอนสีนะครับ ที่ชื่อว่า หนุมานอมพลับพลานะครับ วันนี้เขามีดอกด้วย นี่นะครับ ดอกเขา บานวันนี้วันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองผสมเกสร จาก ต้นเดียวนะครับ ว่าเขาจะให้ลูกเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับผม เกสร เขาบานออกมาแล้วครับ มีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่า ดอก ตัวผู้เขาจะให้เกสรหรือยังนะครับ วันนี้ ตัวเมียน่าจะพร้อมนะครับที่จะผสมเกสร แต่ผมยังไม่มีเกสรอื่นใดเลยนะครับ นอกจากต้นของเขาเองนะครับ จะทดลองผสม เกสร ในดอกเดียวกันนะครับ วันนี้วันที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู เกสรตัวผู้ เขาจะบานแล้วนะครับ ครับเกสรตัวผู้ เดี๋ยวผมจะใช้พู่กันเขี่ยเอาเกสรตัวผู้เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาผสมเกสรตัวเมียข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้พู่กันนี่แหละครับ เขี่ยเอาเกสรตรงนี้เก็บไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการผสมทีหลังนะครับ นี่ครับ เกสรนะครับ ก็จะมาใส่ในตลับไว้นะครับ แล้วเราก็จะเอา กรรไกรนะครับ กรรไกรนี่คลิปข้างๆนี้ครับ ข้างๆนี้แล้วก็ให้เฉียงลงเพื่อให้ น้ำหรือหยดน้ำนี่ไหลลงได้ แล้วก็ค่อยทำการผสมนะครับ พอดีผมใช้ มือถือไม่มีขาตั้งนะครับเดี๋ยวผม คลิปดอก กลีบดอกตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมา เอาเกสรตัวผู้ผสมอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา เกสรตัวผู้นะครับ มาป้ายใส่กับ เกสรตัวเมียตรงนี้ครับ ป้ายเข้าไปนะครับ วันนี้ก็ เป็น วันที่ 14 นะครับ น่าจะประมาณ 14 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า บอนที่ เราได้ ผสมเกสรเป็นอย่างไรบ้าง ผมคิดว่าอย่างนี้คิดว่าน่าจะติดนะครับ ลองขยายครับ อาจจะไม่สวยสมบูรณ์เพราะว่า เป็นการผสมครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นการผสม ดอกเดียวกัน ก็อาจจะมี อะไรที่ ไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ แต่ถ้าติดมาขนาดนี้ก็ถือว่า มีความยินดีและดีใจนะครับ เพราะว่า ในจำนวนแต่ละหลอดนี้ก็จะมีหลายเมล็ดด้วยกันครับ คงจะได้หลายต้นน่าดูครับ เดี๋ยวเราจะมา รออีกสักระยะหนึ่งนะครับ เห็น ที่เขาเคยบอกเล่ากันมาว่าประมาณ 1 เดือนหรือ 1 เดือนเศษๆนะครับ ก็น่าจะเก็บเมล็ดได้ครับผม เดี๋ยวจะมาต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่คือเมล็ดบอนสีนะครับ เราจะแกะออกจาก กลีบเมล็ดคือที่เป็นสีขาวๆนะครับ ในหนึ่งกลีบนี้จะอยู่ประมาณ 4-5 เมล็ดนะครับ พอแกะเสร็จแล้วเราก็มาผึ่งลมให้แห้งแล้วเราก็มาบรรจุถุงไว้เพื่อเพาะต่อไปนะครับ บางกลีบที่สมบูรณ์นี้จะอยู่ประมาณ 7 เมล็ดถึง 8 เมล็ดเลยครับ นี่แหละครับ ไม่ใหญ่นะครับ เมล็ดบอนสีเล็กนิดเดียว เมื่อเทียบกับนิ้วมือจะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเพาะต่อไปครับ